สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขน้ำตาเทียนงวดนี้ สามตัว หกหนึ่งสี่ ค่ะ หลวงพ่อปากแดง แล้วก็สองตัวข้างล่าง มี เก้าหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าแคปได้แคปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เทียบงวดเก่าออกบนออกแปดห้าสอง ก็ให้ห้าสามด้วยนะ ใกล้เคียงนะเลยแต่ว่าตรงนี้เข้าเขาให้สองห้าออกห้าสองนะคะ ติดบนนะคะงวดนี้ถือว่าเข้านะคะ งวดก่อน แนวทางเดี๋ยวจะจดจดแนวทางเขาไว้นิดนึงก่อน อ่าสามตัวงวดที่แล้ว ห้าออก แปดห้าสองนะคะ ล่างห้าศูนย์นะ ห้าติด ทั้งบนทั้งล่างเลย งวดนี้ หกหนึ่งสี่ สิบหกเดือนแปดหกแปด รอลุ้นจะมาตัวไหน ดูในเล่มกันค่ะ สถิติ เลขบน เลขล่าง แคปได้นะ แคปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์เลขมาบ่อยประจำเดือน เอ๊ะไม่เคยดูฮะ เทียบเทียบของเก่ากัน ของเก่าอ๋อ มันเพิ่งจะมีมางวดที่แล้วไม่มีนะคะ นี่ งวดที่แล้วก็ยังไม่มีเลย อันนี้มาใหม่ อันนี้น่าจะเป็น ของใหม่ งวดใหม่เขาก็เริ่มจะมี หน้านี้ค่ะ หลวงพ่อ เด่นสาม มีสามศูนย์สามหนึ่งล่าง แปดแปดสามแปดแปดแปดห้าค่ะ งวดที่แล้ว เล่น หมด ไอยังไม่หายเลย เลขเซียมซีค่ะ เด่นสี่ตัวงวดนี้ ศูนย์หกสี่สองเด่นศูนย์กับสอง มีศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองหกสองสี่สองหนึ่ง ล่าง อาการน่าเป็นห่วง ดูเซียมซีงวดก่อน น้ำตาเทียนค่ะ งวดก่อนนะคะ พ่อกาค่ะงวดนี้ เด่นเก้า แม่กะเด่นห้าค่ะ อืมงวดที่แล้ว ของเก่า งวดที่แล้วนะคะ ครึ่งเล่มก่อน ศาลเพียงตาเจ้าที่เจ้าทางค่ะ สูตรเด็ดแม่ชูศรี สามตัวมาตัวสามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ แคปได้แคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวดูเทียบของเก่า ดูของเก่างวดที่แล้วสามตัวมาตัวมาติดแถวละตัวนะคะ ติดบนทั้งสองนั่นเลย แปดมาหลักร้อยสองมาหลักหน่วย ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว ซอบางใหญ่งวดนี้ค่ะ เด่นแปดเก้าศูนย์เจ็ด ตัวเน้นเก้าสามแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ล่าง เนนน้อย สามหนึ่งสามห้าสามสามสามเจ็ดค่ะ สอบางใหญ่งวดและที่แล้วติดศูนย์ ศูนย์มาติดหน่วยหลักหน่วยล่างนะคะ สองตัวจับไม่เข้า ของเก่า อ้าวท้ายเล่มแล้วค่ะ ตรงนี้ใครสนใจแคปไปดูได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ งวดหน้า ออกวันศุกร์เหรอ งวดหน้าออกวันศุกร์หกกับเก้า ว่า พฤหัส งวดที่แล้วออกวันพฤหัส หนึ่งกับสามไม่เห็นมาเลย อ่าจบการบรรยายหนังสือหลวงพ่อปากแดงงวดนี้นะคะ วันนี้มีอาการไอด้วยเหนื่อยจังเลยไม่หายสักที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ